ไม่ครบเลยนี่คือ
ไม่ครบองค์ประชุมแล้วประชุมได้เหรออาจารย์
เอ่อ ไม่ไม่คืองบคือมันไปไม่ได้ไงคือคือก็ให้ยุติ
อืม ค่ะ
ให้ยุติกันก็บอกอ้างบอกว่า ฝ่าย ฝ่ายรัฐบาลก็อ้างบอกว่าไปประชุมคณะกรรมการกรรมาธิการอยู่แล้วก็บางคนก็ติดงานนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ถามว่าฝ่ายรัฐบาลถ้าอ้างแบบนี้ถ้าฝ่ายค้านเขาทำไมเข้าไปครบล่ะ
อืม
ทำไมฝ่ายค้านเข้าไปได้ล่ะฝ่ายรัฐบาลทำไม ทำแบบนี้มีสภาให้แก้ปัญหานะครับอันนี้คือมันก็ตรงกันกับที่หญิงหน่อยเขาพูดนะครับว่างบ
ค่ะ
งบของเอ่อที่มันเหลือเหลืออยู่ปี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 ที่ผ่านตั้งปีหกหนึ่งมานะครับมัน
ค่ะ จนถึงปีหกหก
อ่ามันอยู่ประมาณสี่หมื่นล้าน
ค่ะ
นะครับเอาเอางบเอางบจำนวนนี้ไปช่วยเหลือ
เกษตรกร
เกษตรกรนะครับไปสร้างงานหรือไป
สร้างงานสร้างอาชีพมันก็จะเป็นลูกโซ่เพื่อจะได้ให้มีเงินหมุนเวียนในประเทศ
อืม ใช่ใช่ หมุนเวียนเนี่ยเศรษฐกิจมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ ตอนนี้น้องออด คือรัฐบาลยังคิดอยู่อย่างเดิมอย่างอาจารย์ไปฟังที่ ดรสมคิดเขาพูดนะครับงั้นสมคิดเขาพูดแล้วอุตมะเนี่ยเขาพูดบอกว่าก็ยังจะ
ค่ะ
มีการ แจกเงินให้กับประชาชน